สบายดีสบายดีที่ตาซาลาวใต้เด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องนำเด้อมื้อนี้ตาจะมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าเนาะซึ่งมื้อนี้ลิตาจะมาเฮ็ดจะมาเฮ็ดป่นมะแขกซึ่งพอเฮาเก็บมะแขกมาแต่สวนมื้อนี้มีแต่แต่ผักเก็บมาแต่ป่าด้วยว่าแต่ไร่แต่สวนเนาะผักแบบปลอดสารพิษแบบแห้งเพราะว่าเกิดออกมาเองปลูกออกมาเองแล้วลิตาจะบอกว่ามีมีผักอีหยังแหน่เนาะส่วนผักบัวลิตาเก็บมาแล้วเรียบร้อยต่อมาลิตาจะมาให้เบิ่งว่าผักกินกับป่นเฮานี่จะมีอิหยังแหน่อึบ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 นี่จะเป็นยอดผักแดง นี่แดงนะจ๊ะเอ้ยนี่ใบบักใหญ่มาเริ่มเถิบนี่นี่จะออกแบบมันๆก็นอนดีล่ะรสชาติของมันนะมันมันแซ่บกินกับป่นกับเปียมันโอเคเลยผักแดงเนาะต่อมาลิตาจะมาให้เบิ่งว่าผักอิหยังอีกปึ๊บโอ้ผักอะไรดินี่ผักขมคือยอดบักขี้กาเนาะนี่จะมาลวกกินกับแจ่ว <coughs> เปลือกกระเพาะขึ้นต่อมาจะเป็นผัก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 ขาอ่อนมันแห้งนี่เราก็จะลวกแต่ว่าเราสิลวกผักกาแล้วจะสิจุ่มผักอันนี้ลงว่ากินมันสิแห้งเนาะแต่ว่ามีผู้มักมีผู้บ่มักต่างกันแล้วอาหารหลักที่เราจะเฮ็ดก็คือเนียนมะแขกเนียนเนียนมะแขกหั้นนะบ่ได้กินโดนแล้วเนาะคิดอยากมาเฮ็ดใส่หม้ออะไรนะหม้อถ่านเตาถ่านเพราะว่าลิตาข้างไว้สองหน่วยตัวนี้จะลวกผักตัวนี้จะต้มแข็งเนาะต้มมันอ่อนๆเปื่อยๆเวลาเรามาตำมาเนี่ยมันจะแบบละเอียดง่ายกินแบบสำบายเนาะลิตาก็เป็นหวัดเพราะว่าช่วงนี้แบบคนแบบเป็นหวัดหลายแรงแบบแรงเลยล่ะเป็นอิหยังที่แบบว่าโอ้เป็นหวัดหนักเลยหวัดลิตามันเป็นแล้วก็เป็นแบบเบิดเรือนคันเป็นคือคราวแต่กี้เขาก็ว่าโควิดแม่นบ่เป็นคือคุมื้อนี้เราก็สิบานสิยามากินแล้วก็เซาหั้นนะถ้าเป็นคือคราวแต่กี้ลิตาสิบ่ถูกจับไปขังแต่ว่า <laughs> บ่ไปขังอย่าขังไว้กลัวเพื่อว่ารักษาซี้เนาะเลยแบบว่าเขาถือแบบเรื่องธรรมดาล่ะก็เลยบ่เป็นหยังกินหวานกินยาหนึ่งแล้วก็เซาลิตาพวมเป็นได้จักวันว่าเอ่อสองมื้อนี้ อุ้ยที่สำคัญล่าสุดลิตายืดผมให้ลูกค้าเนาะ ลิตาแบบว่าเป็นคนแบบแพ้แบบพวกเคมีง่าย แบบว่าเราเฮ็ดมาหลายปีแล้วเราจะแบบเกิดอาการแพ้ง่ายแต่บ่รู้ว่าหลายๆคนเป็นคือกันบ่แต่ว่าลิตาพวมเริ่มเป็น ปีนี้ล่ะ ปีนี้ล่ะ ใส่เบิ่ง แบบเห็นบ่เห็นบ่แบบมันเป็นปื้นๆขึ้นซี้นะนี่ๆมันเป็นปื้นเป็นตุ่มจั่งซี้ขึ้นของลูกค้าลิตา แบบมันแพ้อะ แต่ว่าเคมีมันหลายหลายเพราะว่าลิตาอยู่สองสามมื้อเรียนติด อยู่กับแต่สารเคมีนี่ก็ว่าว่าสิเกิดขึ้นก็คือแบบว่าสาเหตุก็คือแบบหนึ่งเราล้างมือบ่เกลี้ยงแม่นบ่ล้างมือบ่เกลี้ยงมันก็จะเกิด แต่สำหรับเราเองเราคิดว่าเราล้างเกลี้ยงแล้วแต่ว่า เลิกๆแล้วมันก็ยัง ติดอยู่ในหั้นเนาะเลยเกิด ลำบากแรงเลยเวลาเฮ็ดแต่ว่ามันก็อาชีพเราก็เอ้ยแบบจำเป็นเนาะ ช่วงนี้ลิตาบ้ามื้อแรงบางเทื่อก็เป็นอาทิตย์จั่งได้เอาคลิปลง ก็สิเอาลงคือแต่ก่อนบ่ได้เพราะว่าบางมื้อลิตาลุกเช้าหรือว่าบ่ทันมีเวียกหลายลิตาก็มาอัดคลิปเฮ็ดกับข้าว ให้พี่น้องเบิ่งบางมื้อลิตาแบบว่าฟ้าวบ่ค่อยมีเวลา ก็ลุกมาเฮ็ดเฮ็ดอยากฟ้าวไปเปิดร้านแล้วก็แล้วบางเทื่อคือแบบว่าบางมื้อจั่งซี้นะ บางมื้อลิตาเฮ็ดกับข้าวยังบ่ทันแล้วซ้ำ ลูกค้าก็มาเอิ้นเอาก่อน <laughs> ลิตาแต่ก่อนลิตาเปิดร้านแบบเช้าเช้าเลยพ่อแม่พี่น้องเอ่อส่ำประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงเจ็ดโมงปลายลิตาก็เปิดแล้วแต่ว่าช่วงนี้ลิตาแบบว่ามันแบบว่าบ่ทันว่าซั้นซะเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะ ลิตาก็เลยมาเปิดร้านแปดโมงแปดโมงก็ถือว่าบ้านเราก็ถือว่าสวยแล้วแม่นบ่แปดโมงเช้านี่ถือว่าสวยแล้ว บัดนี้ขนาดว่าเปิดร้านแปดโมงแต่ว่าลูกค้าเรานี่แบบมาแต่เช้าจ้าหกโมงจ้า <laughs> แม่ค้าบอกว่าเปิดร้านหกโมงเด้อโอเคมื้ออื่นสิไปหกเอ้ยแม่ค้าเปิดร้านแปดโมงเด้อมื้ออื่นสิไป หกโมงเพิ่นว่าเราก็เลยแบบโอ๊ยลุกแต่เช้าเกรียมเนาะบางเทื่อก็บ่ได้กินเช้าว่าซั้นจ้า แล้วเรียบร้อยมะแขเราก็สิมีบ่หลายปานใดมีน้อยนิดมากเลย มาให้เบิ่ง เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันเลย น้ำหม้อเราเริ่มฟดแล้ว ปึ๊บ ตรงนี้จะมีแต่ป่นแต่แจ่วอืมลิตาคิดว่าลิตาน่าสิเฮ็ดขั่วผักนำเนาะเพราะว่ามีร้านน้อยมาอยู่ ว่าสิกินจิ้มแจ่วบ่ได้เดะบ่ได้จ้ำก่อน ผักมาแล้วเป็นอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาแยกผักที่ลวกและผักที่บ่ลวกผักที่เราจะลวกเราจะเอาไปลวกเลย ผักที่เราบ่ลวกเราก็จะทิ้งไว้อยู่ในหม้อนี่ทุกคนเนาะปะไว้ <laughs> แม่นทิ้ง ไปลวกเอาเอ่อผักขี้กาก่อน เดี๋ยวมันจะขมเกินไปเฮ้ย บ่ได้เว้ย บ่แล้วบ่แล้ว ลวกผักขี้กาก่อนเนาะ ติ้ว เดี๋ยวลิตาจะไปเอาผักกาดมาขัวจังหน่อยหนึ่งเพราะว่าเฮ็ดแต่บนเจียวกับอะไรเพราะว่าเดี๋ยวร้านสิบ่มี เฮาก็ได้ผักมาแล้วเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าลิตาจะขัวผักอิหยัง เออแล้วผักกาดยังไงผักกาดการบวงนี่ล่ะ รึบรับรึบรับ น้อย หลังจากสักพักแล้วเขาจะมาซอยซีนกันต่อเนาะ ลุงดิ้นมาแต่ใจ มาแต่ใจ ไอ้ไอ้โอ้โอ้ no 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 เดี๋ยวเบิ่ง แอะ เกียร์จะกล่องเนี่ย ลูกหมู ละ บ๊ายบาย ลิดี้ฮัส ลิดี้ฮัส สบายดีเลยติ สบายดีเลยสบายดีวะสิ
สบายดีจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลุงดิ่งเด้อ
ลุงดิ่งล่า
จะมาเฮ็ดกับข้าว ไปเอาตังค์มายืนเฮ็ดกับข้าวซอยกัน ไปเอาตังค์เอาตังค์มายืนเด้อ เขียนที่กันนะ บ่เห็นเปิดกล่องอยู่เทิงผลขึ้นมาติเฮ็ดตังค์สูงๆมายืนแต่ว่าจะเตี้ย มาเต็ดตั้งแหนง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 เอามายืน เอามายืนมายืนอยู่นี่เออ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 ยืนกะยืนกะเอาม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 า เออเห็นจะอยู่เห็นจะอยู่เห็นจะอยู่ดอกเห็นจะอยู่ดอกเอาโอ้เออเด้เต็ดมานี่ตึงดึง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 ตึงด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 ึง เต็ดติสิเราให้เต็ด เดี๋ยวที่ตาโซจีก็เราหยอกกันเดี๋ยวมันสิบ่แล้วนาย อ้ายบอกคือเดียวว่า กิน <coughs> กินแห้งแซ่บ แบบแบบแบบยังไงวะ ยังเกาะ อืมไม่คำอันนึงนะ กุหลาบงามย่อมมีหนาม แต่ว่ามันชีวิตยากกว่าตอนที่ตาบอกบ่เป็น ไฟเฮาแห้งเฮาต้อง ฝาใส่สีไม่ไหวเนาะ ไม่ก้อนซุกเลยพี่น้องเอ้ย หนึ่งกับพ่อก็ต้องใส่ได้ สบายดี ตอนลิตาเห็นกับข่าวค่ะลิตาแบบเปล่าเลยว่า เปล่าเตรียมเครื่องแห้งเพราะว่าสิเอ่อสิลงมาหับน้องเนาะ น้องเพิ่นว่าเป็นไทย ลงมาหอดมื้อนี้ล่ะมาแต่กรุงเทพ เรียกว่าเปล่า ลิตาก็เลยแบบว่า อัดแต่ตอนแบบว่าเฮ็ดกับข้าวแล้วให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่ามีหยังแหน่เนาะตอนที่เราเฮ็ดแล้ว ก็เลยบ่ทันได้กินแล้ว ก็เลยแต่งปลาไว้แล้วก็ลงมาหับเอาน้องอยู่ คิวรถ แบบว่าอัดคลิปบ่แล้ว ลิตาก็เลยเปิดร้านไว้แล้วก็ให้น้องเกอเฮาหันนะอยู่ต่อแบบว่า รับภารกิจหรือว่าเฮ็ดหน้าที่เป็นช่างแทนลิตาเนาะซับตาลิตาได้เมื่อ อ่าทราบเมื่อก็น่าจะหม้องบ่ายๆไปเนาะเพราะว่าตอนนี้น้องเฮายังบ่ทันมา รถเพิ่นกำลังออกมาแต่ว่ายังบ่ทันฮอดจ้ะคือแบบว่าเฮาหันใจร้อนค่ะ โซคางโซล่างสิ สวยนะเนี่ยลงมาก่อนเนาะ แล้วลิตาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบใจที่ติดตามนะคะส้มคลิปหน้าพบกันใหม่ จะได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิตาในคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อกับข่าวมื้อนี้แล้วก่อนอื่นเบิดอย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้ลิตาแน่ที่แอป TikTok หลานนุ่มนี่อย่าลืมเข้าไปกดติดตามแล้วก็ฝากซอยลันส่องไปเด้อบ๊ายบาย